ข้อนี้เรามาเริ่มกันจากด้านในเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ root เก้านะคะ root เก้าเนี่ยก็คือสามคูณสามใช่ไหม มันก็จะถอดออกมาเป็นเลขสามค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะกลายเป็นเลขสาม ไปเจอกับหก จับบวกกันนะคะ กลายเป็นเก้า งั้นตอนนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ root นะคะ มีเลขหนึ่ง บวกกับ root อีกชั้นหนึ่ง เป็นเลขเก้าอย่างนี้ค่ะ อ่า เหลือแค่นี้แล้วนะคะ ทีนี้ root เก้าตัวเนี้ย มันก็จะกลายเป็นสามนั่นเองค่ะ แล้วสามก็จะไปบวกกับหนึ่ง กลายเป็นสี่นะคะ สุดท้ายกลายเป็น root สี่ค่ะ ซึ่ง root สี่ก็คืออะไรคะ สองคูณสอง ถอดออกมาเป็นเลขสองค่ะ แค่นี้เลยนะคะ เราก็เลยต้องทำจากในไปนอกนะคะ ทำแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ตอบสองค่ะ